สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องที่ติดตามและก็พี่น้องที่กำลังรับชมทุกท่านครับก็ มื้อนี้ก็ เป็นมื้อที่ผมจะต้องทำความสะอาดเตาแล้วก็ ซ่อมแซมเตาซะก่อนครับจั่งเอาฟืนลงครับ ก็ เดี๋ยวผมขอ เตรียมอุปกรณ์แต่งตัวก่อนนะครับ เพราะว่าฝุ่นมันค่อนข้างจะหลายครับก็ป้องกันเจ้าของซะก่อนครับ ก็ไปเบิ่งกันเลยครับ เมื่อเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วก็ลงมือกันเลยครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปหาเก็บเศษฟาง มาไว้ ผสมไอ้กับ ดินครับ แล้วก็มาเหยียบ ย่ำใส่ ผสมกับน้ำให้มันเข้ากันครับ เดี๋ยว เอามา ซ่อมผนังเตาผมครับก็เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับ ว่ามันเสียหายขนาดใดครับ นี่ครับก็จะเห็นได้ว่า ผนังเตาไอ้พื้นเตาของผมนะครับก็ได้ทำความสะอาดไปแล้วเรียบร้อยครับ แต่ว่าก็ ตรงนั้นครับ จะเห็นผนังเตาฝั่งนั้นของผมมัน มันพังนะครับ ตั้งแต่รอบก่อนก็คือ น้ำท่วมเตาครับพี่น้องครับ ก็เฮ็ดไว้สูงอยู่แต่ว่าพอดีทางชลประทานเพิ่น มาก่อสร้างฝายกักเก็บน้ำนะครับ พอดี เอ่อเตาผมมันอยู่ในทางที่เพิ่นผันน้ำออกมาพอดีแต่ว่ามัน ฝนตกหลายครับพี่น้องครับมันระบายบ่ทันก็ เฮ็ดให้ ท่วม เตาได้ครับขนาดเตาอยู่สูงกะ กะมันเป็นเหตุสุดวิสัยครับว่ากันบ่ได้ แต่ตอนนี้ก็ มา ซ่อมกันก่อนครับก่อนที่จะเผาในรอบต่อไปก็ เดี๋ยวมันเสียหายหลายกว่านี้ครับพี่น้องครับ จะเห็นได้ว่าผมเริ่ม วางเหล็กหมอนก่อนนะครับ ผมเอาไม้แบบลงมาเนี่ย เพื่อจะวัดขนาดไอ้พื้นที่ที่มันเสียหายนะครับ แต่ว่าผมจะต้องเอาไม้ ไม้ไผ่มาวางไอ้บนไม้หมอนก่อนนะครับ แล้วก็วาง ฟืนเพื่อจะ ดันไม้แบบไว้นะครับ แล้วจึงจะเอาไอ้ ขี้ตมขี้โคลนที่ผสมกับเฟืองนะมา อัด ผนังตรงที่มันพังนะครับ เบิ่งกันต่อไปเลยครับ ผมจะปูไม้ไผ่รองพื้นก่อนนะครับ วางบนไม้หมอน เพราะว่า เอ่อ ไม้ไผ่เนี่ยผมวัดขนาดมันมีความยาวพอดีกับ เอ่อ พื้นของเตาพอดีนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะเอาฟืนที่มันไหม้บ่สุกดีนะวางลงเป็นชั้นแรกครับ พี่น้องจะเริ่มเห็นได้ว่า ผนังเริ่มมี ขี้โคลนที่ผม ผสมเฟืองแล้วก็เหยียบผสมเฟืองแล้วก็เริ่ม เริ่มอัดที่ผนังไว้แล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็เริ่ม เอาฟืนลงเพื่อจะดันไม้แบบ บ่ให้มันพังลงมานะครับ เพราะว่า ไม้แบบของเราบ่ได้ บ่ได้ตีโค้งไว้ครับ ก็คืออาศัยตรง ฟืนที่เราเอาลงเผานี่แหละครับ เป็นตัวดันมัน โอ้ มือนี่ก็ค้ำแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่าฟืนที่เตรียมไว้ด้านหลังก็ เอาลงเตาเบิดแล้วก็ยังบ่เต็มอยู่ครับ ก็มื้ออื่นก็ต้องหาฟืนมาเติมให้เต็มซะก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยว จังใดก็ ถ้าฟืนเต็มแล้วเดี๋ยวผมจะจุดให้เบิ่งนะครับ เอาแบบ ละเอียดทุกขั้นตอนเลย เพื่อพี่น้องท่านใดที่ สนใจหรือว่าอยากเฮ็ดคือผมก็ จะได้เอาไปเฮ็ด แล้วก็มันจะได้ถูกต้องครับจะได้ผลให้มัน หลายคือผมนะครับก็ รอบนี้จังใดผมก็ตั้งเป้าไว้ที่สี่สิบกระสอบนะครับพี่น้องครับ ก็มื้ออื่นก็ท่าเบิ่งครับ เดี๋ยวผมจะจุดให้พี่น้องเบิ่งเลย มื้อนี้ ขอพักสักวันครับเมื่อยแล้วมื้อนี้ ก็ทั้งซ่อมเตาแน่ทั้งเอาฟืนลงเตาแน่ครับก็ เมื่อยพอสมควรแล้วก็ตอนนี้ก็ฟืนก็เบิดละ เดี๋ยวผมไปหาฟืนไอ้ที่ผมสต็อกไว้ข้างหลังนี่ละ มันก็อยู่ใน ป่าหญ้านะครับก็ เดี๋ยวผมไปหามาใส่ให้มันเต็มแล้วก็ เดี๋ยวผมจุดให้พี่น้องเบิ่งก็ เจอกันอีกมื้ออื่นครับ แต่มื้อนี้ขอพักก่อน ตอนนี้ก็ ยัดฟืนเกือบเต็มเตาครับพี่น้องครับก็ บ่เต็มก็เหลือบ่หลายครับก็พอดี เบิดฟืนที่ใส่ละครับเพราะว่าคันสิไปเอามาอีกก็มันพอกระเทือนครับ ก็เลยเอาซ้ำได้นี่แหละครับ เดี๋ยว ผมซ่อม ฝาปิดแล้วก็ เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าเตาแล้วก็เตรียมจุดเตาให้พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ จะเห็นนะว่ากะ กะเกือบเต็มแล้วครับ บ่เต็มก็เกือบเต็มกะเหลือบ่หลายปานใดครับ แต่ผมก็บ่ได้เลี้ยงไม้ดีนะครับก็จะเห็นช่องว่างๆนี่หลายหลายอยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็ เห็นบ่ครับ ยังหลายเลย แต่ผมก็คาดไว้อยู่ที่สี่สิบนะครับ คันบ่ได้ก็คิดว่าก็ น่าจะเหลือบ่หลายครับเพราะว่าผมก็บ่ได้อัดไว้ดีนะครับ ช่องตรงนี้นะครับพี่น้องครับผมใส่ฟืน ฟืนแห้ง ทั้งหมดเลยที่เป็นที่จะเป็นเชื้อไฟนะครับก็คือ ตรงเนี้ย ไฟจะกินหมดเลยนะครับพี่น้องครับ ตรงช่องหน้าเตานี่ก็จะได้ท่านก็คือแถวแถวที่สองแถวเนี้ยครับ แถวนี้กับตรงนี้นะครับ เนี่ยล็อกไม้แถวที่สองตรงนี้ครับ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็น ไฟก็จะกินหมดเพื่อจะเป็น เป็นเชื้อไฟให้ ให้ มันติดนะครับ ให้ฟืนติดไฟกับพอดีให้มันอบเป็นถ่านไปพอดีครับ ก็เดี๋ยวผมซ่อมนี่แป๊บนึงครับเดี๋ยว มาติดเตาให้เบิ่งครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ผมจะจุดเตาแล้วนะครับ ก็คือ ผมจะใช้เนี่ยครับยางในรถนะครับ ก็จะจุดแล้วก็ โดยว่างใส่ ใส่กระสอบเก่านะครับ แล้วก็จะใช้ พวกไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่แห้ง เพราะว่าจะอาศัยมัน ติดไฟและไฟได้ง่ายครับ แล้วก็ คอยดันเข้าไป ก็คิดว่าบ่โดนกระติดนะครับ ก็เบิ่งกันเลยครับ นี่ครับด้านบนครับ ก็ปล่อยมันไว้สักพักครับเฮาก็ มาเบิ่งหน้าเตาตรงนี้สักระยะหนึ่งครับ ก็คิดว่าบ่น่าจะถึงสิบนาทีก็น่าจะติดครับเพราะว่า หน้าเตาตรงนี้ผมใช้ ไม้ แห้งนะครับก็คือ เพื่อจะปล่อยให้มันติดไฟได้ง่ายที่สุดครับ เป็นไงครับ ไวบ่ เอาแบบต่อเนื่องแบบบ่มีตัดต่อเลยครับนี่ครับ ก็ทิ้งมันแป๊บหนึ่งครับ เฮาก็เบิ่งไฟตรงนี้แล้วก็ ทิ้งไว้สักพักครับ แล้วเฮาก็ไปอยู่ ผมจะขึ้นไปนั่งเบิ่งอยู่เถียงนาสักคราวครับเพราะว่า ก็ปล่อยจั่งซี้ให้มันมันติดไฟดีๆซะก่อนก็ จั่งมาเบิ่งมันใหม่ครับ ก็ให้มันอยู่จั่งซี้ก่อนนะครับ ให้ควันมันติดให้มันดีๆก่อนเดี๋ยว จั่ง ค่อยไล่ปิดขอบไปทีละน้อยครับให้มันติดไม้ติดดีๆซะก่อนครับ ให้ฟืนติดไฟดีๆซะก่อนครับ ปล่อยลักษณะนี้เลยครับ อันนี้ก็หน้าเตาผมนะครับ นี่นะครับปล่อยมันไว้สักพักเลย หลังจากที่ไฟเริ่มติดดีแล้วนะครับก็ เฮาก็เริ่มเอาดินสาดปกใส่ด้านหลังแผ่นเหล็กได้เลยครับ ก็คือปกมันไปเรื่อยๆครับสาดเข้าไปเรื่อยๆก็คือแต่ว่า ยังบ่ปิดด้านข้างนะครับ ก็อาจจะบางมุมก็อาจจะเริ่มปิดได้แต่ว่า อย่าปิดหมดนะครับ เพราะว่าถ้าปิดหมดเลยเนี่ยคือ อุณหภูมิมันยังได้ติดไฟบ่ดีครับก็คือ มันอาจจะดับได้แต่ว่าเราก็ พยายามปิด เป็นบางส่วนครับ แล้วก็เอาดินปิดด้านบนไว้ครับ เดี๋ยวผมจะ เอาดินสาดใส่นะครับ ช่วงนี้ก็ทำงานยากจักหน่อยแต่ว่าก็ คอยเฮ็ดไปครับ พี่น้องจะเห็นนะว่า พื้นที่รอบข้างนี่ก็คือผมเอาดินกบไปหมดแล้วครับ เอาดินปิดกบไปหมดแล้ว ก็จะเหลืออยู่ จุดนี้จุดหนึ่งครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือผม ต่อปล่องควันออกมาอีกหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าบ่ให้มันไหม้ ผ้าใบตรงที่ผมเฮ็ด กันฝนลงมานะครับ รอบนี้ผมจะบ่ลองเอาน้ำส้มควันไม้นะครับ ก็คือ ของผมได้หลายแล้วครับ ยังใส่มันบ่หมดเลย แล้วก็ แบ่งให้คนอื่นก็หลายแล้วครับ ก็เลยช่วงมื้อนี้ก็เลยยังบ่ได้ลองเอานะครับ ก็มาเบิ่งหน้าเตากันครับ ผมก็รี่ไว้ครึ่งนึงนะครับ พี่น้องครับ ก็ใช้ อิฐบล็อกนะครับ แล้วก็เอาไม้ดันนิดหน่อยนึงครับ เพราะว่า รีไปครึ่งนึงครับ ควบคุมอุณหภูมิภายในเตาครับ นี่ครับ ก็ปิดไปเรียบเรียบร้อย อ่า พี่น้องเห็นไหมครับ ตรงนี้คือผมเอา ก้อนอิฐมาทับไว้ก็คือ เหล็กนะครับ มัน มันโดนความร้อนมันบิด มันเอียงนะครับ ก็เลยมันดุงขึ้น ผมก็เลยเอา อิฐเนี่ยมาถ่วงน้ำหนักมันไว้ เป็นจั่งใดล่ะครับพี่น้องครับ ยะบ่ครับการเผาถ่าน เผาคือผมนี่ก็คือมันดีอย่างหนึ่งก็คือ อ่า การทำงานมันง่ายครับ คันเตาปั่นแบบคนโบราณสมัยแต่ก่อนคือมันทำงานยากครับ อันนี้ก็เป็นเตาอบคือกันครับ ก็คือเตาอบที่เฮามาประยุกต์ครับ ประยุกต์โดยใช้แผ่นเหล็กและก็ใช้ดินนะครับ ดินเป็นชนวนกันความร้อนนะครับ ก็คือมันก็อบคือกันครับ แล้วก็การทำงานก็ง่ายครับ บ่ต้องมุดเข้ามุดออกนะครับ ก็ก่อนจากกันมื้อนี้ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเฮ็ดให้พี่น้องได้ความรู้นะครับ แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ให้มันเกิดประโยชน์ที่สูงสุดครับ ก็ขนาดเตามันมันบ่จำกัดนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องนะเอ่อมีความสามารถในการขุดและก็ในการหาไม้มาเป็นวัตถุดิบในการเผาได้ส่ำใดครับ มื้อนี้ก็ <coughs> ควันเริ่มมาแล้วครับ ก็คือผมขอฝากช่องคอคนเอาถ่านไว้นะครับ ก็คือถ้าผู้ใดเบิ่งและได้ความรู้ก็อย่าลืมครับ ติดตามกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดแชร์กดไลค์ผมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ มื้อนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ